เอาความจริงคุยกันวันนี้
เออ
บอยแอมอั๋น
แต่ว่าอ่านในวงการบันเทิงส่วนใหญ่คือผู้ลากมากดีนะ
ก็พอกันก็
เขาอยู่ไหนเขาอยู่ตรงไหน
เขาอยู่ตรงนี้ไงตรงนี้
เราอะ โอ้โหห่างกันเยอะมาก
เขามีเรื่องผู้หญิง
ช่วงนั้นเขาคืออย่างพี่แจ็คใหญ่อะผู้หญิงเข้าหา
คุณไม่มีเลยเหรอ อ่า
ป๋องเนี่ยต้องเข้าไปแล้วค่ะพูดคุยก่อนถามว่าเออเท่าไหร่ไปไหมคือป๋องเป็นคนเข้าหาไงมันแตกต่างกันป๋องว่าไม่เข้าใจ feel แจ็คใหญ่
อันนี้ผมไม่อยากรู้เรื่องงานคุณป๋อง กับคุณหอม
ค่ะ
เคยไหม
ตอนนั้นก็มีแฟน
เออ
แฟนก็เป็นโปรดิวเซอร์
เออ
ถึงไม่มีก็ไม่เอาค่ะ
ตอนนี้
หอมกะหอย Show ผมอยากรู้เรื่องนี้
หมุนไป
โรคร้าย
หมุนไป หมุนจนกว่าจะเจอโรคร้ายอ่ะหอย จับล็อกเลย
ไม่น่าเชื่อนะฮะ ไม่น่าเชื่อฮะมันจะมาอยู่ตรงนี้
ถามไม่จริงนะคุณผู้ชม
คุณลุกไปไหนแล้ว
เอาวงล้อมาเพื่อ
ฮะ
เอาวงล้อมาทำอะไรได้งั้นอ่ะ
ต้องมีไม่ได้เดี๋ยวเราอยู่อยู่ต้องอยู่ตรง
ไม่ต้องหมุนหรอกก็จับแล้วก็ชี้แล้วก็บอกเลย
เครื่องตัดต่อมันก็เพิ่มเข้านี่เลยไง
ไม่ได้
โอ
ก็มานั่ง้เพื่อให้คนได้รับรู้แล้วเผื่อ
ย
เออ
ช่วงเวลาที่เหลือต่อจากนี้ไปอ่ะเขาจะได้ดีกับพ่อไง
อ่า
เออ
พ่อเป็น
โรคร้าย
พ่อเป็นอะไรมันอยู่ได้อีกนานแค่ไหนทุกคนเขาจะได้แบบเออ
เออ คุณจะให้ผม
อะไรที่เราเคยอำเคยล่วงเกินไปอ่ะ
เออ
ขอโทษดีกว่าเพราะว่าเราเราไม่รู้จะอยู่นานแค่ไหน
อ่า อื ม
เด็กมันมีมารยาท
ใช่ขอโทษนะพ่อนะ
มีสัมมาคารวะ
เออพ่อเป็นอะไรพ่อเป็นอะไร
เป็นไรเป็นไรโรคร้ายคืออะไร
เล่าให้ฟังว่าเมื่อย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีเนี่ยปรากฏว่าตอนนั้นยังไม่มีภรรยายังไม่มีภรรยายังไม่มีลูกเลยแล้วเราก็ใช้ชีวิตแบบแบบเพย์บอย
อืม อ่า
สนุกสนานไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็มันก็มีเรื่องเพศสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยแหละเรายังไม่ได้กลัวเรื่องพวกนี้จนปรากฏว่าเริ่มเริ่มมีโรคโรคนึงคือโรคเอดส์เข้ามา
อ่าใช่
เราก็เฮ้ยแล้วช่วงนั้นเป็นจังหวะที่เราอ่ะอยู่ดีเราก็ผอม
อ๋อ
ผอมจากน้ำหนักเยอะๆเนี่ยปรากฏน้ำหนักก็ลดลงลดลงลดลงตอนนั้นเราอยู่อพาร์ตเมนต์พ่อก็เจอเราเราก็รู้สึกว่าทำไมเราอ่ะน้ำหนักมันลงแล้วมันผอมผิดปกติเขาก็เลยอยากให้เราเนี่ยไปหาหมอเราก็ดื้อไม่ยอมไป
อืม
ตอนนั้นเราจำได้ว่าเราฉี่อ่ะเราฉี่ในในห้องน้ำอ่ะ
อืม
อยู่ดีก็มดขึ้น ก็ไม่คิดอะไรจนปรากฏพ่อต้องมาพูดแบบจริงจังเลยว่าขอให้อ่านเนี่ย ช่วยไปหาหมอหน่อยได้ไหม เราก็บอกอ่ะในเมื่อพ่อมาขนาดนี้เนี่ยก็เอาวะเป็นไงก็เป็นกัน
แสดงว่าต้องผอมมากๆดิ
ผอมมากผอมมากผอมเอาเป็นว่าผอมจนรู้สึกว่ายังไงเป็นโรคแน่ๆสุดแล้วก็พากันไปโรงพยาบาลพระรามเก้า ก็ไปตรวจร่างกายทั้งหมดเลยเราก็นั่งลุ้นมันก็มีถ้าถ้าตอนนี้คิดว่าถ้าเป็น ก็ต้องยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่ว่าจะอะไรยังไงต่อไม่รู้แต่ถ้าไม่เป็นก็จะขอแบบเออจากนี้ไปก็จะป้องกันจะไม่ทำอะไรแบบแบบที่เคยทำอีกแล้ว
อืม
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 ปรากฏว่าหมอออกมาก็บอกว่า คุณไม่ได้คุณไม่ได้เป็นไม่ได้ติดเชื้อ เอช ไอ วีแต่ว่าคุณเป็นเบาหวาน
อืม
เบาหวานขึ้นสามร้อย
เบาหวาน แล้วจริงๆเบาหวานคนเรามันต้องแค่ไหนอ่ะ
ร้อยนิดๆคนปกติ
อ๋อนี่ขึ้นไปสามร้อย
นี่คือสามร้อยคือมีโอกาสที่จะแบบว่าอ่ะจะช็อกแล้วอ่ะ
จะช็อกแล้วอ่ะ
อ
อ่าเขาเอาแล้วอ๋อ
ืม
พ่อกินอะไรช่วงนั้นน้ำอัดลม
ตอนนั้นก็หมดอ่ะทั้งทั้งดื่มทั้งกินทั้งเที่ยวแล้วก็กินเยอะกินมากอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
กินก่อนนอน
อ่า
พวกแป้งพวกอะไรก็ก็เป็นน้ำตาลหมด
ทุกอย่างทุกอย่างแต่วันนี้ต้องบอกว่าฟังว่าคือเบาหวานเนี่ยมันจะมีหลายแบบ
อืม
แบบที่เป็นแบบว่ากรรมพันธุ์
อืม
อันเนี้ยของของพี่ก็คือพ่อเป็นแม่เป็น
อืม
อ่าพี่ก็เป็นน้องชายก็เป็นเขาเรียกเป็นเบาหวานกรรมพันธุ์แต่เป็นแบบแห้งแบบแห้งคือเป็นแผลก็ยังพอหายเร็วถ้าเป็นแบบ
อืม ครับ อืม
อ๋อ
เปียกที่เขาว่าโดนตัดนู่นตัดนี่อันนี้จะเป็นแบบแบบเปียก
อ่า แบบเปียก
ครับ
เรายังโชคดีคือเป็นแบบแห้ง
แล้วตอนนี้คือจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนคะ
คุณคุณช่วยเปลี่ยนคำถามนิดนึงเออคุณจะเอ่อตอนนี้เป็นแบบเป็นโรคอะไรหรือว่าอะไรไม่มันมันหมายถึงช่วง
คะ อ๋อ ก็เขาชอบชอบห่วงไงว่าหอมอย่าทิ้งลูกนะเขาชอบมาสั่งเสียชอบอะไรอย่างนี้ไง
ก็คนแก่แล้วนี่จะหกสิบแล้วก็มีความรู้สึกว่าไอ้อย่างเราใช้ชีวิตมาเยอะมาก
พี่ยังไม่หกสิบอีกเหรอ
ใกล้แล้วอีกสักสองสามปีก็จะจะหกสิบแล้ว
อ๋อ โอ
ก็เหมือนอารมณ์แบบเล่นๆอ่ะฝากหอมฝากพี่หอยฝากพี่หนุ่มฝากไอโอ๊ตฝากก็ฝากไปเรื่อยฝากไอ้นิกกี้ฝากไอ้แจ๊คเนี่ยเออถ้าเกิดเป็นอะไรไปก็เฮ้ยฝากเอ็นดูลูกๆหน่อยนะแค่นั้นเอง
้
อืม
อ่าเพราะยังเล็กอยู่
อืม
ครับผมแต่บอกได้เลยว่าตอนนี้เขาครอบครัวของเขามีความสุขมากๆแล้วต้อง
ครับ
ค่ะ
บอกว่าเขารักลูกเขามากผมทำงานกับเขา
ใช่ใช่ใช่
เขาเขาอยากม
บ่อยไงเขาจะพูดีถึงเรื่องลูกเรื่องอะไรแค่นั้นเอง
ใช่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 
อืม
แค่มีอยู่เรื่องเดียวที่เขาเคยร้องไห้
เรื่องอะไรอ่ะ
ทำไมรู้วะ
เฮ้ยมันจะ มัน
มันจะเป๊ะอะไรขนาดนั้นวะ
มันต้องหมุนไปเจอ
ภรรยาของเขา ภรรยาของเขาสิฮะเขาไม่เคยเลยนะผมนี่คือเขาไอดอลในการใช้ชีวิตเขาร้องไห้
จริงเหรอพี่ร้องไห้เหรอ
ก็เสียใจ
โอ้
เรื่องเรื่องเรื่องภรรยาเหรอ
ต้องโอ้ทิ้ง
ใครที
เอาเป็ดน้ำกับปลาวาฬเข้าเอวซ้ายเข้าเอวขวาแล้วออกนอกบ้าน
โอ
ร้องไห้อ่ะ
้
ทำอะไรเขา
เหมือนงอนเลยจำไม่ได้สักอย่างเลยจำจำไม่ได้จริงเหมือนกับมัน
มันนานละ
อารมณ์ไหนก็ไม่แน่ใจเหมือนกับกงมีไอ้ก็ก็แก๊กแก๊กสักอย่างแล้วอยู่ดีเขาก็พายเป็ดกับปลาวาฬเขาก็หอบลูกออกจากบ้านไปเลย
อืม
แต่ว่าเขาไม่ได้ไปไหนไกลนะเขาไปอยู่บ้านน้องสาวเขาอ่าไปอยู่บ้านน้องสาวเขาอย่างเงี้ย
อืม แบบแยกกันอยู่สักพักนึงอะไรเออ
อะไรอย่างเงี้ยเขาเอาลูกไปแล้วแค่รู้สึกว่าอุ้ยคือทะเลาะกันก็อย่าเอาลูกไปเลยเนอะอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเมียเอาลูกไปอ่ะอันนี้เป็นเรื่องที่แบบ
อ
ใจมันแบบ
มัน hurt มัน
ื ม
มา
hurt
รักลูก
ไอหอมีลูกเนี่ยพี่หอไม่มีอาจจะไม่เข้าใจแ
อืม
อืม
ล้วมีลูกจะรู้สึกว่าอืม
เอาไม่ได้มันมันเหมือนเอาดวงใจ
เออไม่ได้ไง เออ
มันไม่มีหัวใจอยู่แล้วอะไร
มันไม่ได้ไง
คุณเปลี่ยนไปเยอะมาก
ก็ยอมรับผมยอมรับผมเปลี่ยนไปเยอะอืม
อืม
คือที่มาของความรัก
จ้ะ
ของส้มโอทำไมถึงจบที่ส้มโอ
คือคือ อ่าพี่ต้นหอมรู้จักพี่ส้มโอเราเคยไปเที่ยวด้วยกันอะไรแบบนี้นะพี่หอยเคยเจอปรากฏว่าเอาความเป็นจริงคือน้องอะยุคนั้นเนี่ยเราก็สนุกสนานในการที่เราคบคนนั้นคบคนนี้เนอะ
เพราะว่าตอนนั้นอ่ะพี่ป๋องอ่ะก็มีผู้หญิงเยอะแล้วผู้หญิงหน้าตาดีๆแล้วเขาจะชอบพี่ป๋องไงแบบว่า ไอดอลผู้หญิงเนาะเขาเดินไปไหนผู้หญิงกรี๊ดอ่ะ
อืม เฮ้ย เดี๋ยวอันนั้นหวาดระแวง
อ๋อกรี๊ดสิกรี๊ดชอบคือทุกคนจะกล้าเข้าหาพี่ป๋องหมดเลยเอาตรงๆใครๆก็อยากได้เขาแหละตอนนั้นแล้วเขาเปย์นะทำไมถึงจบคนนี้
อันนี้คิดกลัว อ่า เขาเป็นผู้หญิงที่ที่ไม่จู้จี้
อืม
อ่าไม่จู้จี้ไม่จุกจิกมีนิสัยเหมือนผู้ชายมากกว่าเรา
แต่คุณเคยบอกว่าขอโทษนะฮะคุณส้มโอถ้าเทียบความสวยแล้วเขาอยู่ลำดับสุดท้ายของผู้หญิง
ใช่
คือไม่ได้ใช่สเปค
ที่เขามีอยู่
ไม่ได้
เขาตั้งแต่แรกอ่ะเออ
ไม่ได้สวยที่สุดในบรรดาเด็กเรานะตอนนั้นเลยอย่างเงี้ยเราก็คุยคุยกันไปปรากฏว่าตอนนั้นรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้ก็ดีนะแต่แล้วว่าเรา <coughs> เรายังไม่อยากหยุด เรายังไม่อยากหยุดเรายังสนุกกับการใช้ชีวิตอยู่
ครับ
แล้วพอวันหนึ่งเนี่ยเราก็ไปนอนที่คอนโดน้องคนหนึ่งอะไรเงี้ยทำไมเรารู้สึกเรานอนไม่หลับเรามีความรู้สึกมันหวาดระแวงกลัวตื่นมาผัวเขาจะตามมากระทืบเราไม่ว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ครับ
ตอนนั้นมันก็คิดมากไปหมดเลยเฮ้ยเราควรจะหยุดไหมแล้วเพื่อนเราซึ่งเหล้าอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็บอกว่าวันหนึ่งอ่ะมันไม่ไม่ไม่สามารถมากินเหล้าเราได้แล้วนะ
ใช่
อืม
เพราะเขาก็มีครอบครัวมีลูกแล้วเขาจะพูดอย่างเงี้ยจนแบบเออหรือว่าควรจะหยุดวะแล้วคิด
อ่ะ
อืม
ว่าถ้าจะอยู่กับใครคิดว่าเอ้ยถ้างั้นเนี่ย คนนี้สนน่าสนใจที่ว่ามือถือก็ไม่จับ
อืม
ไม่จู้จี้ไม่จุกจิกวันไหนเรากลับเช้าปกติจะต้องโทรมาเหวี่ยง
อืม
อันนี้โทรมาขับรถดีๆนะอะไรอย่างเงี้ยนะไปเรียนนวดเพื่อมานวดเราเมนูไหนที่เราอยากกินยังไม่ทันพูดเลยเช้ามาวางบนโต๊ะแล้วเลยอย่างเงี้ย
อืม อืม
เราเคยเช็คไหมว่าที่เขาไปเรียนนวดอ่ะหรือจริงๆแล้วเขาไปทำงานหรือไปเรียน
ก็คิดว่าเขาน่าจะไปทำงานเอออะไร
เป็นไหมฮะ
หอมกะหอย หอมกะหอย
เห็นอย่างเงี้ยโคตรรักผมบอกเลยผมใกล้เขามากแล้ว
เออ
อ่า
ก็เขาเขารักภรรยามากแล้วเขาเป็นคนหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมต้องหยุดเหมือนเขานะ
รักมาก คนนี้เหมือนกันนี่เหมือนกัน
เออถ้าถ้าถ้าเขาหยุดได้อะเนาะ
ง่าย
เหมือนกัน
เพราะชีวิตมันจะเป็นความสุขอีกแบบหนึ่ง
ใช
อืม่
ใช่ใช่แล้วก็มีความสุขจริงๆอือฮึ
ครับ
อืม
สุดยอดนะคุณอยากตอบคำถามอะไรเราอีกไหมฮะ
ครับผม แล้วแต่พวกคุณเลย
ไม่ไม่ไม่อยากตอบคำถามไหน
เอาความเป็นจริงผมเห็นแล้วผมรู้สึกว่าตัวผมอะในมุมของผมนะผมไม่ได้มีความลับในวงการบันเทิงเลยเพราะว่าทุกคนน่ะรู้จักอยู่แล้วแล้วผมก็เล่าเรื่องอะไรต่างๆที่คุณอยากรู้หรือใครอยากรู้ไปทุกอันแล้วผมได้หมดเลย
ครับ อันนี้คืออะไร อันนี้ผมไม่ได้หมุนนะอันนี้ผมทำให้เห็นเลยนะว่าผมไม่ได้หมุนแต่ถ้าคุณบอกว่าผมตอบได้หมดแล้วครับเออผมไม่รู้สึกกังวลเลย
เออ
ถ้าอันนี้แหละครับ
อันนี้มันนานแล้วอันนี้มันนานแล้ว
อุดรธานี
เออเรื่องราวอุดรธานีมันเป็นยังไงทำไมคนก็ถึงจะต้องมาล้อเราอยู่
อันนี้มันนานแล้ว อันนี้มันนานแล้วแล้วก่อน อันนี้มันนานแล้วก่อนก่อนมีลูกมีเต้านะ
อ่าอ่า
อ่าอันนี้มันนานแล้ว
ก่อน
กล้าหรือเปล่า
ก่อนมีลูกนะแต่เมียมีแล้วอันเนี้ย
อืม คุณกล้าหรือเปล่า
ก็เล่าได้มันผ่านมานานแล้วไม่เป็นไร
เออ
ถ้าคุณไม่ได้
รู้ จะเล่าอยู่นี่ไง ผมพูดอยู่ข้างหูเนี่ย
เล่า
คุณจะลงประตู
และเล่าดีๆนะจะเข้าเอวแล้วนะจะเข้าเอวซ้ายขวาแล้วนะ
ใช้ขานะ
เออไอเป็ดน้ำ
เออ
มัน
เข้าแล้ว
ผ่านมาแล้วอันเนี้ยมีอยู่เมื่อนานมาแล้วก็ไปรับงานกับแจ็คเล็ก
เออ
เออ
ไปงานฟุตบอล
ไปเอ่ยชื่อมันอีกแล้ว
อ่า
ไม่เป็นไรมันไม่กล้าฟ้องหรอกเพราะเราก็ปั้นมันมา
เออ
โอ้โหคุณคุณตลอดอ่ะเออ
ก็ไปกับแจ็คเล็กไปงานฟุตบอล
อืม
แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยปรากฏว่าทางทีมงานเจ้าภาพเนี่ยเขาก็จัดที่พักให้
อืม
ก็เป็นโรงแรมที่ที่ระดับชั้นหนึ่งของอุดรธานี
อืม
เออ
คราวนี้พอไปถึงเสร็จปั๊บเนี่ยพองานเสร็จเราก็เข้าที่พักกัน
อืม
เมื่อนานมาแล้วตอนนั้นเนี่ยผู้ชายอ่ะ
เออ
เวลามันห่างบ้านห่างอะไรแบบเนี้ยมันก็เหงา
อ่า อ่า
มันก็เรียกน้องมาแบบว่าเออมามาดูแลหน่อยสิ
เรียกอีกแล้ว
อืม
คุณไปทุกที่คุณก็เรียกทุกที่
เช็คอินเรียกว่าเช็คอินใช่
เช็คอินอ่ะ
ก็เป็นคนแบบขาดความอบอุ่นเป็นคนที่อยู่คนเดียวไม่ได้
อ่า อ่า
อะไรอย่างเงี้ยไอ้แจ็คเขาก็เขาก็เห็นด้วยเขาเห็นดีเห็นงามด้วย
อืม ครับ
เราก็เลยสั่งอาหารขึ้นมา
อืม
สั่งอาหารขึ้นมาแบบว่าเอออยากกินเมนูนั้นเมนูนี้อะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าอาหารที่มามันก็ไม่ตรงไม่ตรงปก
อืม
ไม่ตามภาพที่เราเลือก
ไม่ตามภาพที่เราเลือกมา
อ่า
อืม
เราก็งั้นไม่เป็นไรดีกว่าในเมื่อสั่งมาแล้วมันไม่มันไม่น่ากินมันไม่ตรงอ่ะ
มันไม่ตรงอ่ะ
ไม่กินดีกว่า
อ่า
เราไม่กินดีกว่า
เออเดี๋ยวมันอ้วนเดี๋ยวมันอ้วนเออ
อ่า
ออกไปหากินข้างนอกดีกว่า
อุ้ยตายแล้ว
เออออกไปยังไงนั่งรถอะไรไป
ก็ไม่มีรถ
เอ้ย
เพราะเรามาทำงานต่างจังหวัด
ใช่ไงอืม
ไม่มีรถแต่ว่าด้วยความที่อยากกินมากมันหิวไง
เออ
อะไรก็ได้ตอนนั้นหน้ามันมืดแล้ว
อ่า
ก็ชวนแจ็คเลยบอกแจ็คงั้นเราไปหากินข้างนอกดีกว่า
อืม
ก็ลงมาจากโรงแรมแล้วก็ข้างหน้าโรงแรมก็มีรปภก็มีรถมอเตอร์ไซค์เจอยามว่าสวัสดีพี่
จ้าสวัสดีพี่มีอะไรครับ
ผมจะขอยืมมอเตอร์ไซค์พี่ไปหาอะไรกินข้างนอก
อ๋อเชิญเชิญนะ
เขาก็เชิญเราก็เออเออสตาร์ทยังไงพี่ แล้วก็สตาร์ทเสร็จขาขึ้นยังไงวะพี่คือเขาก็บอกเรา
เออ
เราก็เอาว่าพอไปได้ตอนนั้นมันก็ก็หิวจัดก็ขึ้นเสร็จปุ๊บไอ้แจ็คก็ซ้อน
เออ อ่ะ
แล้วก็ขี่ออกจากโรงแรมโอ้โหไฟแดงมีประมาณสักสามสี่ไฟแดง อันนี้พี่อันนี้มอเตอร์ไซค์พี่ขับไอ้แจ็คซ้อนไฟแดงแรกวู้
อืม อืม
ไฟแดงสองวู้ไฟแดงสามวู้ คือตอนนั้นเนี่ย
มันหาม
มันห่ามคือถ้าตอนนั้นมีรถบรรทุกหรือรถอะไรเนี่ย
อืม
มันห่ามหรือมันอยาก
มันห่ามมันห่าม
อืมอยากจะไปให้ถึงที่
มัน อยากจะไปถึงที่
ใช่ให้เร็วๆ
แล้วตอนนั้นนึกในใจว่ายังกลับมาคุยกันตอนหลังว่าตอนนั้นเราทำไม่ได้ยังไงวะแจ็คเล็กเพราะว่าถ้าวันนั้นเนี่ยมันมีรถวิ่งมาเนี่ยพูดตรงตายเลยนะ
อืม
เพราะตอนนี้ความที่อาจยอมแล้วว่าก็ขาดสติอันนี้เป็นตัวอย่างไม่ดีนะ
อืม
อืม
แล้วก็ผ่าไฟแดงผ่าไฟแดงผ่าไฟแดงไปเรื่อยๆจนไปถึงร้าน
อืม อืม
ก็ร้านก็ไม่มีแล้วล่ะสุดท้ายก็ไปเจอร้านข้าวมันไก่
อาหารหมดแล้ว
ก็อาหารไม่มีให้กินแล้ว
อืม
อืม
อยากจะกินอะไรที่มันอยากกินก็ไม่มีแล้ว
อืม
สุดท้ายก็ไปจบที่ข้าวมันไก่
อืม
มีร้านข้าวมันไก่อยู่จ้างเปิดพอดี
อืม
อืม
ฉะนั้นวันนั้นเนี่ยเราก็ได้กินข้าวมันไก่
อืม
โดยที่กว่าจะไปได้กินน่ะก็ต้องใช้ว่าโอ้โหก็ก็เกือบตาย ที่อุดรธานี
อื
ถ้าวันนั้นแบบ
ม
ใช่
เปลี่ยงไม่ไม่ไม่มีป๋องวันนี้ที่คุณจะค้ำชูในวงการบันเทิงเลยนะฮะ
ยืมมอเตอร์ไซค์ ใช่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 
แล้วมอไซค์เนี่ยบิดไปนะแบบเนี้ย
อะไรนะ อีกทีเนี้ย
เนี้ย
อะไรนะ
เสียงมอไซค์ไง
เสียงยังไง
สฝ่าไฟแดงอ่ะ
อืมถ้าผ่านสองไฟแดง
เนี่ยเนี่ย
สาม
เนี่ยพอละ
แต่นี่ไม่ดีนะไม่ดีนะไม่ดีนะ
เออคือ
คือเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
อันนี้คือมาหลายสิบปีแล้วเขาแค่โชคดีที่เขารอด
ที่รอดมาได้อ่
อืม
อืม
า
หอมกะหอย Show หอมกะหอย Show อยากรู้มานานแล้ว การที่คุณกลัวปลาทูเนี่ยอันนี้ผมถามคุณจริงๆมันคือการแสดง
อืม ไม่ได้แสดงผมกลัวจริงผมคือมักจะมีคนบอกว่าดาราเนี่ยพอเป็นดาราต้องกลัวอะไรแปลกๆแต่เนี่ย ไม่ชอบแล้วกลัวปลาทูมาตั้งแต่เด็กแล้วก่อนจะมาเป็นป๋องกพลเลยด้วยซ้ำไปตั้งแต่เด็กไปถามแม่พ่อก็ได้แต่ก่อนก็กินแต่ก่อนเนี่ยยายอะไร กู
กลัวอะไรกลัววงล้อป่ะ กลัววงล้อป่ะไม่ได้ออก
มันมันไม่กลัวเลยเหรอเอาจริงคุยกันดีๆมันต้องมีกลัวบ้างสิวะ
กลัว หอยเป๋าฮื้ออย่าเอาหอยเป๋าฮื้อมานะ หอยเป๋าฮื้อน้ำแดงนี่ไม่ได้เลยนะ
กลัวคือยังไงกลัวยังไง
กลัวจะไม่เอามาให้กินเนี่ย
ก็ไม่ชอบ
ไม่ไม่ไม่ค่อยนะ
ไม่มีเลยเหรอ
อ่ะถ้าสมมุตินะเอาสมมุตินะอันนี้สมมุติแล้วแล้วแต่พี่เลย
ให้เลือกของที่กลัวอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
คุณสามารถ จ้องตาปลาทูได้สักสิบวิไหม
ไม่ชอบมองเออไอหอมไอไม่ใช่หอย
อะไร อะไร เอานะโอเคผมรู้แล้วว่าพี่พี่ควรจริง
เพราะอะไรกลัวเพราะอะไร
ความเป็นจริงผมก็อายเหมือนกันเวลาที่
อืม
ไปบอกใครว่ากลัวปลาทูเนี่ยแต่ก่อนเราก็กินยายเราก็ทำให้กินแต่พอวันหนึ่งอ่ะกินแล้วมันก้างติดคอ
อืม
ก้างมันติดคอคือก้างปลาทูอ่ะ
อืมอืม
อืม
ติดคอแล้วมันติดแล้วมันเหมือนกับมันจะตายใช้คำนี้ก็แล้วกัน
อืม
เออ
ยายก็เลยปั้นเป็นข้าวกลมๆ
ครับ
แล้วก็ใส่เข้าไปแล้วมันก็หลุดแต่กว่ามันจะหลุดไปได้เนี่ยมันทรมาน
อ๋อ
แต่อันนี้จะบอกว่านั่นคือวิธีที่ผิดนะคะ
จริงๆเขาถูกๆคืออะไร
ถ้าก้างปลาทูติดคอให้กินน้ำเยอะอย่าปั้นอะไรที่เป็นก้อนกลมๆลงไปเด็ดขาด
ครับ อ้าว
เพราะ
เพราะมันมีโอกาสทำให้ก้างปลาทูลึกลงไปอีกคือคุณต้องนึกถึงหลักการเนี่ย
เหรอ อ๋อ
คออยู่นี่ก้างอยู่นี่เอาแน่นๆลงไปปุ๊บมันมีโอกาสที่ฝังลงไปลึกอีกกินน้ำไม่เยอะแล้วถ้าไม่ออกอ่ะคุณหมอจะคีบออกนะคะหลายสิบปีหอมเคยไปคีบหกร้อยบาทตอนหลังพยายามกินน้ำเยอะๆเพราะคีบทีนึงหกร้อยบาทตอนเป็นเด็กอ่ะ คีบครั้งหนึ่งอ่ะ
ตอนนั้นเราไม่รู้
แล้วถ้าสม
ตอนนั้นเออ
แล้วถ้าสมมติแบบกินน้ำมันยังแบบเอาใช้วิธีน้ำนี่แหละแต่กินเท่าไหร่ไหมผมใช้ที่ฉีดตูดได้ไหมโหดแล้ว อย่างนี้ได้ไหมครับหรือล่วงไหมมีมีสิทธิ์ไหม
ไปหาคุณหมอดีกว่าเขาจะมีเครื่องของเขา
เออใช่แล้วมันเด็กมากแล้วบังเอิญในเหตุการณ์ตอนนั้นที่ก้างติดคอมันก็อยู่ช่วงใกล้ๆกันก็ไปเดินตลาดกับแม่
อือฮึ
และเข่งปลาทูที่แม่ค้าเขาขายอ่ะเคยเดินตลาดสดใช่
อืม
ใช่มันจะตั้งสูงสูง
ไหม ตลาดสดมันจะตั้งสูงเข่งปลาทูมันจะตั้งตั้งหลายๆแถว
เขาจะมีหลายราคา
มันมีหลายราคาแล้วเราก็เป็นเด็กน้อยที่เดินผ่านแล้วมั่นใจว่าตัวเองไม่ได้ไปโดนแผงปลาทูของแม่ค้าคนนี้เลยอยู่ดีมันยังไงก็มันก็หล่นโค้มข้ามโค้มข้ามโค้มข้ามลงมาแล้วนึกภาพตลาดอะตลาดที่มันจะมีน้ำ
อืม อืม อืม
เออนับเออ
แจะแจะแย่ๆมันจะเหม็นๆอะและเด็กน้อยคนนี้ก็คือเราเนี่ยเราก็แบบอย่างเงี้ย
อืม
ปึ้งอย่างเงี้ยแล้วเข่งปลาทูก็ทับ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 แล้วก็ขึ้นมาแล้วแบบเหมือนแม่ค้าด่าประมาณแบบไอเด็กไอเด็กแบบเดินไม่ดู
เออ นะ
โอ
ไม่ระมัดระวังแล้วก็
้โหมันซ้ำว่ะ
แล้วก็ปากมันก็แบบปากมันก็เปิดไปด้วยไอ้น้ำตลาดอะนึกออกมาน้ำแจะๆ
อ่า
อืม
มันก็ติดปากแล้วก็โดนด่า
แล้วแม่เราว่าไง
แล้ว แล้วแม่เขาเดี๋ยวเขาเดินไปเราก็วิ่งกลับบ้านเพราะตลาดกับบ้านเราไม่ไกลแม่ก็เดินไปซื้อของจนเขากลับมาบ้านไปอะไรบอกว่าโดนโดนแม่ค้าด่า
อืม
อ๋อมันฝังใจมันหลอน
มันใกล้ๆกันตอนที่ก้างติดคอกับไอ้ที่เข่งปลาทูมาล้มทับ
ผมว่าฝังใจ
อืม
อ่าตอนนั้นแล้วปลาทูเรารู้สึกว่าปลาทูมันคาวมันยังไม่มันยังไม่ได้ทอดนะมันคือปลาทู
ใช่มันเหม็น
ปลาทูในในเข่งอ่ะพี่
มันเหม็น ในเข่งอ่ะมันเหม็น
มันคือทั้งกลิ่นทั้งเหม็นทั้ง
ใช่ไหม
ใช่และไอ้น้ำ
อายแล้ว
น้ำตลาดอ่ะมันยังฝังอยู่ในความรู้สึกเราอ่ะว่ามัน
อืม
อืม
มันแดะจะอ้วกอ่ะ
มันโฟเบียเลยล่ะ
อืม
เออก็เลยแต่เขาบอก
ผมว่ามันภาพมัน
ใช่
แก้ได้เขาบอกคือคือแก้ได้เพราะว่าเหมือนพี่บินพี่ไทยกลัวเข็มแกก็ไปแก้
ติดตา อืม
มันก็มีวิธีการรักษาแบบนี้แต่รู้สึกก็ไม่เป็นไรก็ก็เราก็ไม่กินแต่ที่บ้านกินนะ
อืม
พ่อกินแม่กิน
อืม
อืม
ภรรยากินไอ้เป็ดน้ำก็กินแต่ว่าที่บ้านแค่รู้ว่าถ้าพี่ป๋องอยู่ก็อย่าเอา
อืม อืม
ไอ้เมนูปลาทูน้ำพริกปลาทูมาตั้ง
อืมแค่นั้นเอง
แค่นั้นเอง
แต่วิธีแก้เท่าที่ผมศึกษามานะขุดหลุมลึกๆให้พี่ลงไปนอนแล้วเอาปลาทูเนี่ยกลบ แล้วดินกลบอีกทีนึงอยู่กับมันจริง
มันจะปลดล็อก
โอ้ จะบ้าเหรอใครอยู่ได้
ๆอืม
วิธีแก้คือพอด่าปุ๊บตบปากแม่ค้า
อืม
จะด่าพี่ป๋องได้ไงว่าเด็ก เขาไม่ตอนโต
ตอนนั้นอยาก
เออ
มามามาตอนนี้
ตอนนั้นเด็กน้อยอยู่เลย
ใช่
อื
เออ
ม
ห้ามด่าเด็กไม่ได้
ต้องบอกว่าวันนี้
ครับ
สนุกมากๆ
ขอบพระคุณมากพี่หอยพี่หอมคือ
พี่ป๋องยังมีผลงานอะไรเราได้ เอ๊ะจะถามยังไงดีนะว่าไม่ได้เป็นพิธีกรนานด้วย
เออเออเออมันดูมันดูเก่งๆนะตาลอยๆนะ
เออ ไม่ใช่ใช่เก่งตายยังไม่ยังไม่เซ็ตตัว
เก่งตายอยู่นะ เออ
ก็ก็เวลาเจอเราตามช่องทางไหนก็ฝากให้ติดตามรับชมด้วยก็แล้วกันแล้วก็
เออ
ครับ
อืม
รักเอ็นดูป๋องคนนี้ไปนานๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เออ
แล้วก็ฝากรายการเนี่ยที่ทำกับพี่หอยทำกับน้องทำกับเพื่อนฝากรายการเดอะช็อคด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม
อุ่นใจทุกครั้งที่ได้สัมภาษณ์พี่ครับ
อืม ครับ
วันนี้ขอบคุณมากครับ
นะเป็นพี่ชายที่น่าที่น่ารักนะขอบคุณ
ขอบคุณมากขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณ
มากขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
มากครับหอมขอบคุณมากหอยครับ
มากนะครับเอาละครับมาติดตามความสนุกกันได้ใหม่นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบโมงห้าสิบห้า กับรายการ
หอมกะหอยโช
หอมกะหอยโชว์
โช
ว์
เอาละครับไปที่ มาเลยครับ
คุณเป็นโรคอะไร
คือป่วยหนักที่สุดในชีวิตถึงกับต้องแบบผ่าตัดวางยาสลบ ถ้าเกิดมันเป็นเนื้อร้ายอ่ะส่วนใหญ่ถ้าเป็นตรงเนี้ยคือไม่มีทางรักษาคือกระจายแล้วตายเลย
คำถามต่อไปค่ะ
อ้าว
แฟนจับได้ไหม
เคยมีจับได้ครับสองครั้งอ่าก็ไปมีอะไรกับสาวนี่แหละนะ
อืม
ช่วงสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาจับได้ยังไง
เขาจับได้เพราะว่าผมเมาแล้วผมลืมว่าวันนั้นแฟนมาด้วย